สวัสดีครับผมผมพิรัตน์พฤกษาอินดี้นะครับ วันนี้นะครับจะมาแก้ปัญหาวิธีใช้โทรศัพท์ แล้วโทรศัพท์ขึ้นว่า Memory เต็มนะครับ หรือเครื่องเต็มตลอดนะครับผมสำหรับเครื่อง Android ทุกรุ่นนะครับผมมาดูนะครับว่าวิธีแก้ปัญหาทำยังไงนะครับ เบื้องต้น เริ่มแรกนะครับ เข้าไปคำว่าตั้งค่าก่อนนะครับผมเข้าไปตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับผมเลื่อนดูนะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นแรมและพื้นที่สำหรับจัดเก็บข้อมูลนะครับผมเข้าไปเลยนะครับ ไปเช็คก่อนนะครับ เริ่มแรกเราต้องเช็คสเปคของเราก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้เครื่องของเพื่อนพี่ก็จะเป็นนี้นะครับ แรมของเครื่องสี่จิกนะครับ พื้นที่ของเครื่องจะมีทั้งหมดหกสิบสี่นะครับ พื้นที่ว่างอยู่สามสิบเก้า พื้นที่ทั้งหมด อันนี้ก็คือ เอส ดี card นี่ครับสำคัญว่าเรามี เอส ดี card เครื่องบางรุ่นเป็นรุ่นเก่านะครับผมข้อมูลบางเครื่องอาจจะมีแค่สามสิบสองจิกนะครับ มือถือที่ สองสาม ปีที่แล้วนะครับ แล้วเราไปซื้อ เมมโมรี่การ์ด มาจะมีปัญหาพบว่าบางทีเราซื้อมาหกสิบสี่จิกอย่างเงี้ย แล้วถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้วมันขึ้นว่าข้อมูลเต็มนะครับผม วิธีแก้ง่ายๆนะครับ ถ้าเราเช็คข้อมูลเราแล้วปุ๊บ เราก็จะไปที่นี่เลยครับปึ๊บสมมุติเราถ่ายรูปแล้วมันขึ้นเต็มใช่ไหมครับ เราแก้ปัญหาที่เข้าไปที่กล้องถ่ายรูปครับเห็นไหมครับ เข้าไปที่กล้องถ่ายรูปเสร็จปุ๊บ กดไปที่รูปเฟืองด้านบนครับผม นี่ครับ รูปเฟืองด้านบน อ่า เห็นไหมครับคำว่าพื้นที่จัดเก็บข้อมูล อันนี้แสดงว่าถ้าเราถ่ายรูปนะครับ ข้อมูลจะเก็บไปที่พื้นที่จัดเก็บข้อมูล กรณีเครื่องเราเต็มนะครับผม ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ กดคำว่า เอส ดี card ครับ อืมนะเห็นไหมจากนั้นเวลาเราถ่ายรูปอะไร ข้อมูลก็จะไปลงที่ เอส ดี card ครับผม แค่นี้ก็จะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาข้อมูลเต็มเบื้องต้นแล้วนะครับผม ลองไปทำดูนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ